ถนนคนเดินริมแม่น้ำมูลที่เราเดินกันทุกวันนี้ จริง ๆ แล้วมีจุดเริ่มต้นที่เรียบง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ มันไม่ได้เกิดจากโปรเจกต์ใหญ่โตอะไร แต่เริ่มจากพื้นที่ริมน้ำธรรมดาธรรมดาที่คนอุบลใช้กันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นลานโล่งๆริมน้ำที่ใครผ่านไปมาก็จะเห็นคนมานั่งพัก เห็นลุงมานั่งตกปลา เห็นครอบครัวพาเด็กๆมาวิ่งเล่น บางคนก็เดินผ่านไปตลาด เพราะมันเป็นเส้นทางที่คนใช้กันประจำอยู่แล้ว บรรยากาศมันง่ายๆ สบายๆ แบบพื้นที่ที่ทุกคนคุ้นเคย พอถึงช่วงเทศกาลใหญ่ๆ อย่างปีใหม่หรือสงกรานต์พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาปักเต็นท์ขายของกันเอง เป็นร้านเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เหมือนงานชุมชนที่ทุกคนตั้งใจมาช่วยกัน สภาพแบบเนี้ยเกิดขึ้นทุกปี จนคนเริ่มติดภาพว่าตรงเนี้ยคือที่เดินเล่นตอนเย็นของเมือง ต่อมาเทศบาลก็เริ่มมองเห็นว่าสถานที่ริมน้ำแบบนี้สามารถเป็นพื้นที่พักผ่อนของคนเมืองได้จริง เลยค่อยๆ พัฒนาทำทางเดินใหม่ จัดไฟทำที่นั่งให้คนมานั่งรับลมเย็นๆ ตอนเย็น แล้วก็จัดระเบียบให้พ่อค้าแม่ค้ามีพื้นที่ขายของแบบเป็นสัดส่วนมากขึ้น ตั้งแต่นั้นถนนคนเดินริมมูลก็เริ่มชัดเจนขึ้น คนขายก็เริ่มมีทั้งของกินพื้นบ้าน ของฝาก งานทำมือ บรรยากาศก็ยังคงเป็นความเป็นกันเองของคนอุบลเหมือนเดิม ที่สำคัญคือมันยังเป็นพื้นที่ที่ทำให้คนได้มานั่งเล่น ดูวิว พูดคุยกันแบบง่ายๆ เหมือนสมัยก่อน ทุกวันนี้ถนนคนเดินริมมูลเลยไม่ใช่แค่ที่เดินซื้อของ แต่มันเป็นพื้นที่อบอุ่นของคนในเมือง เป็นที่ที่พอเราเดินผ่านกลิ่นอาหาร หรือได้ยินเสียงลมพัดผ่านแม่น้ำก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เหมือนกลับมาบ้าน นี่แหละครับ เรื่องราวเรียบง่ายอบอุ่นของถนนคนเดินริมแม่น้ำมูล ก่อนที่จะกลายเป็นที่เช็คอินและที่พักใจของใครหลายคนอย่างทุกวันนี้ครับ